สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาแวะตลาดนะคะ หิวข้าวนี่ได้อันนี้ ไส้กรอก ไส้กรอกไส้กรอกนี่ หิวข้าว ร้อนร้อน หิวเนาะ เสียดายว่าอืม เสียดายคือมาสา มาสาแล้ว ขิงดองมันเบิดค่ะนะ ขิงดองหมด พริกก็หมด อืม เป็นพริกขี้หนูสวน เผ็ด เผ็ดน้อยๆอ่ะ เผ็ดเล็กๆแบบนี้คือเผ็ดมาก ลืมบอกว่า พริกร้านเขาเบิร์ดเลยซื้อแบบนี้มากิน โคตร ซื้อมาแบบนี้เลย อืม อืม มืดแล้ว ตอนนี้เวลา ขั้นจะทุ่มหนึ่งแล้วล่ะ มันก่อน หกโมงสี่สิบ พ่อค้าร้านกาแฟเพิ่นแนมเบิ่ง แนมเบิ่งว่า P'TEM เอ็ดเพิ่นเหรอ เอ๊ะเพิ่นเลยมันใหญ่นี่คือรถแต่หึงแล้วคือมีไปจักเทื่อเนาะ ไปเด้อผู้หนึงค่ากินอยู่เนาะ แต่ไม่ได้คิงดอก คืออันที่เป็นอันประเด็นกันสูงหนึ่งเนาะอันที่ว่า อะไรนะ ไส้กรอกอีสานกินกับน้ำจิ้มหรือไม่กิน ถ้าเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้มันจะออกรส เปรี้ยวนะมันจะออกรสเปรี้ยว เขาจะไม่มีน้ำจิ้มจะมีขิงดองกับพริกแล้วก็ผัก นะคะ จะมีแบบนี้อืม นะคะ แต่ถ้าเป็นไส้กรอกที่เป็นวุ้นเส้นทางในเป็นวุ้นเส้น หรือว่าเป็นข้าวเยอะๆแล้วก็มีหมูน้อยๆอันเป็นวุ้นเส้นนะอันนั้นจะกินกับน้ำจิ้มหรือที่เป็นข้อเล็กๆๆๆๆแต่ว่าเป็นวุ้นเส้นหรือข้าวข้างในอันนั้นจะกินกับน้ำจิ้มนะคะ มันจะไม่คือกันเนาะพี่น้อง นะคะ ซึ่งไส้กรอกอีสานจะไม่กินกับน้ำจิ้มนะคะไส้กรอกอีสาน มันมีความเป็นมาอยู่ว่าสมัยแตะก่อนนะคะสมัยแตะก่อนเนาะเวลามีการมีงานนะคะตาม อีสานนี่เขาจะล้มวัวล้มควายหรือว่าหมูนะคะเป็นตัว ซึ่งพอเสร็จงานแล้วเนื้อมันจะเหลือเพราะว่ามันมันจะไม่มีตลาดให้ซื้อเหมือนทุกวันนี้นะคะเนื้อเหลือพอเนื้อเหลือแล้วทีนี้นะมันไม่มีตู้เย็นให้แช่มันไม่มีที่ให้แช่เย็นหรือไม่มีอ่าตู้แช่ถนอมอาหารเนาะ อันเขาฮ้องว่าคนผู้เฒ่าผู้แก่นะคะก็เลยทำการเอาเอามาทำเป็นไส้กรอกเพื่อที่จะถนอมเนื้อไว้ให้มันกินได้อ่ะมาแปรรูปเนาะค่ะ มาแปรรูป หรือบางที่ก็จะเอาไปเอสส้มแน่ไปเอสอันมาเอสไส้กรอกแน่มาแปรรูปนะคะมันถึงเปรี้ยวนะคะไส้กรอกอีสานจะมีรสเปรี้ยวนี่คือความเป็น เอกลักษณ์ของไส้กรอกอีสานนะคะ จะมีรสเปรี้ยวเพราะว่าเกิดจากการหมักหรือการ ผ่านกรรมวิธีอ่าถนอมอาหารนะเอ็ดเอ็ดถนอมอาหารให้มันเพื่อแปรรูปให้มันกินได้นานๆนะไม่ให้เนื้อมันเสียไม่ให้เนื้อมันเน่าเนาะทำให้มันเปรี้ยวเพื่อที่จะไม่ให้มันเน่าก็เลยเรียกว่าไส้กรอกอีสานนะคะ จะไม่กินกับน้ำจิ้มนะจ๊ะส่วนอันที่เป็นข้อๆนั้นคือไส้กรอกธรรมดาบางทีก็ ทำเหมือนไส้กรอกอีสานแต่ทำเป็นข้อเล็กๆก็จะไม่กินกับน้ำจิ้มมันขึ้นอยู่กับว่าเขาทำแบบไหนนะคะที่กินกับน้ำจิ้มหรือไม่กินกับน้ำจิ้มแต่ถ้าเป็นอีสานแท้ๆเลยจะมีรสเปรี้ยวเพราะว่า ผ่านการอ่าหมักไว้ให้มีความเปรี้ยวให้อ่าเป็นการแปรรูปนะคะแต่ที่เอาไปยัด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 เซอร์อันไส้แล้วก็ไปย่างไปปิ้งไปทอดเลยนั่นก็คือว่า เป็นไส้กรอกเฉยๆนะคะเป็นไส้กรอกเฉยๆไม่ได้อ่าหมักไม่ได้อะไรนะคะ ก็ไปปิ้งเลยอันนั้นไม่ใช่อีสานนะถ้าอีสานก็คือว่าแปรรูปนะคะเพราะว่า ประวัติความเป็นมาความเป็นมาของไส้กรอกอีสานก็คือว่าเนื้อมาเหลือจากการจัดงานไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งงานตายงานแจกงานกินดองฮ้องเพลงต่างๆนะคะ เขาจะล้มวัวล้มควายล้มหมูเป็นตัวๆนะคะพองานเสร็จแล้วเหลือก็เอามาทำนี่แหละค่ะนี่แหละความเป็นมาของไส้กรอกอีสานนะคะอย่าไปเถียงกันว่าจิ้มน้ำจิ้มหรือไม่จิ้ม อืมมันคนละอย่างกันนะคะเข้าใจตรงกันนะจ๊ะ นั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๊ะ อันนี้ก็ เบิดแล้วได้นี่ ซื้อหกสิบบาทกินเบิดละเสียดายแต่ว่าไม่ได้ขิงเนาะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ นี่ละจะไปละเมื่อละบัดนี้นะบ๊ายบาย บ๊ายบายกลับแล้วนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายขับรถกันเด้อ